คำว่าเสียหมาแปลว่าอะไรคำนี้มาจากไหนแล้วทำไมมันเกี่ยวอะไรกับหมา คุณผู้ชมรู้จักคำว่าเสียหมาใช่ไหมครับมันคืออาการของคนเสียฟอร์มหรือว่าเสียท่าทำอะไรผิดพลาดอย่างรุนแรงนะคนก็จะว่าคนคนนั้นว่าว้ายทำอย่างนี้เสียหมาไปเลยใช่ไหมครับแต่เคยมีใครสงสัยไหมว่าคำว่าเสียหมามันเกี่ยวอะไรกับหมาล่ะ มันเป็นเรื่องของคนแท้ๆนะครับจริงๆทุกวันนี้เนี่ยมีคนในอินเทอร์เน็ตเข้าใจผิดเยอะมากนะผมไป search YouTube คือผมจะพยายามไปหาความหมายว่ามีใครอธิบายไหมว่าคำว่าเสียหมาเนี่ยมันมาจากไหนแล้วมันทำไมต้องใช้คำว่าเสียหมาคนบนอินเทอร์เน็ตเข้าใจผิดเยอะมากนะครับโพสต์รูปหมาที่แบบว่าสู้กับไก่แล้วสู้ไก่ไม่ได้โดนไก่ไล่จิกอะไรเงี้ยแล้วบอกว่าเสียหมาไปเลยเดี๋ยวไม่ใช่นะคำว่าเสียหมาเนี่ยมันใช้กับคนนะครับมันใช้กับหมาไม่ได้ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยเสียความเป็นหมาไปเลยไม่ใช่นะฮะคำว่าเสียหมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพอไปหาข้อมูลมานะครับเขาบอกว่ามันเกิดขึ้นที่สงครามเวียดนามเมื่อประมาณ40กว่าปีมาแล้วสมัยนั้นเนี่ยเวียดนามเหนือกับเวียดนามใต้ทำสงครามสู้รบกันนะฮะเวียดนามเหนือได้เปรียบมากกว่าเพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากจีนให้ทั้งอาวุธโทปกรณ์แล้วก็ให้กำลังทรัพย์เงินทุนสู้ไปเนี่ยเวียดนามใต้แทบจะเพลี่ยงพล้ำแล้วตามแบบฉบับของตำรวจโลกครับสหรัฐอเมริกาต้องมาค้ำจุนความยุติธรรมไว้ในเมื่อจีนถือหางฝั่งนู้นสหรัฐต้องมาช่วยเหลือเวียดนามใต้เพื่อสู้ศึกในสงครามครั้งนี้เวียดนามเหนือเนี่ยเขาจะเรียกว่าเวียดกงนะฮะพวกเวียดกงก็ต้องสู้รบกับกองทัพสหรัฐงานนี้แหละครับเรื่องมันเกิดขึ้นที่ตรงนี้แหละครับเพราะว่าลักษณะของทหารเวียดกงเนี่ยถ้าไปสู้โดยตรงกับกองทัพสหรัฐนะครับรับรองยับเยินต้องสู้แบบกองโจรเราคนน้อยกว่าเทคโนโลยีด้อยกว่าเขาเราต้องสู้แบบกองโจรสู้แบบกองโจรคืออะไรเอ็งมาข้ามุดเอ็งหยุดข้าแย่เอ็งแย่ข้าตีทหารเวียดกงสมัยนั้นนะครับใช้วิธีแบบว่าขุดรูนะฮะขุดดินขุดรูเข้าไปหรือว่าไปดักซุ่มยิงไม่ออกมาปะทะโดยตรงพอทหารอเมริกันเดินผ่านมาก็ยิงยิงเสร็จวิ่งหนีจะไม่ยอมเสียกำลังพลเลยแม้แต่คนเดียวถ้าทหารสหรัฐตั้งค่ายอยู่ก็มุดขุดดินเข้าไปแล้วโผล่มายิงยิงแล้วก็มุดรูหนีสร้างความโกรธแค้นให้กับทหารกองทัพสหรัฐมากสหรัฐก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะต้องหาวิธีแก้ไอ้วิธีกองโจรเนี่ยทำยังไงดีเขาก็เลยใช้วิธีใช้สุนัขทหารนี่มีสุนัขทหารฝึกมาเป็นอย่างดีพวกนี้เชี่ยวชาญการดมกลิ่นมากนะครับเราก็ใช้สุนัขทหารลาดตระเวนครับพอลาดตระเวนไปเนี่ยเจอร่องรอยของทหารเวียดกงอยู่ตรงไหนก็ยกพวกไปถล่มเลยเวียดกงก็แย่เลยครับโอ้โหเจอทหารสุนัขมาชี้ช่องอย่างนี้นะครับสู้ไม่ได้งานนี้เวียดกงก็ต้องกลับไปประชุมกันอีกว่าเราจะทำยังไงถึงจะแก้สุนัขทหารได้นี่ เวียดกงเขาฉลาดมากนะครับพวกนี้ฉลาดแกมโกงนะคือเขาไปศึกษามาว่าเราต้องหาอะไรที่สุนัขกลัวสุนัขกลัวเสือเอาหนังเสือไปพาดไว้ปากอุโมงค์ครับพอสุนัขทหารของสหรัฐเนี่ยลาดตระเวนมาได้กลิ่นเสือมันเลี้ยวกลับเลยมันเผ่นเลยวิ่งหางจุกตูดเลยนะฮะก็คือเอ้ยได้ผลแต่ก็ยังโดนอยู่ดีเพราะว่าเราไม่สามารถหาหนังเสือไปแปะไว้ทุกๆที่ได้ใช่ไหมครับมันก็ยังมีการต่อสู้ยังมีการโจมตีกันอยู่เวียดกงต้องคิดต่อว่าทำยังไงให้เจ้าสุนัขทหารของสหรัฐอเมริกาเนี่ยพ่ายแพ้ไปเลย คือปล่อยไว้แค่มันหนีไปไม่ได้ต้องพ่ายแพ้ไปเลยก็เลยใช้วิธีที่2ครับวิธีที่2คือเอาสุนัขตัวเมียนะครับพันธุ์เวียดนามเอาแบบตัวอวบๆอ้วนๆเลยนะฮะเซ็กซี่เลยนะครับแล้วก็อยู่ในวัยเจริญพันธุ์ด้วยไปยืนล่อไปเลยสุนัขทหารของอเมริกันนะครับลาดตระเวนมาเนี่ยพอเห็นตัวเมียเท่านั้นแหละโอ้โหหางชี้เดสั่นเด้งปิ้ววิ่งเข้าไปเลยนะครับเหมือนโดนเรดาร์ดึงเข้าไปลืมไปเลยว่าตัวเองกำลังทำภารกิจอะไรอยู่ <laughs> เขาเปรียบเทียบว่าขนาดความรักยังทำให้คนตาบอดนะครับแล้วสุนัขตัวผู้เจอสุนัขตัวเมียเนี่ยมันลืมทุกสิ่งทุกอย่างครับมันวิ่งไปหาเลยแล้วสุนัขทหารของอเมริกันเนี่ยก็กลายเป็นพวกเดียวกันของทหารเวียดกงไปเลยนะครับ คือเอาไปเลี้ยงแล้วก็เอามาลาดตระเวนเองเลยคราวนี้นี่แหละครับคือที่มาของคำว่าเสียหมาเพราะว่ากองทัพสหรัฐเนี่ยนอกจากจะสู้ไม่ชนะแล้วนะครับยังต้องเสียหมาที่ลาดตระเวนไปให้กับกองทัพเวียดกงด้วยแต่หลายคนอาจจะงงผมอ่านมาถึงตรงนี้ผมก็งงว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันเป็นเรื่องของอเมริกันกับเวียดกงเขาสู้กันอยู่ที่นู่นมันไม่มีคำว่าเสียหมาเป็นภาษาไทยนี่หว่า <laughs> ในข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาบอกว่านี่แหละจึงเป็นที่มาของคำว่าเสียหมาผมก็คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวคนที่นู่นมันไม่ได้พูดว่าเสียหมานะมันอาจจะเป็นอะไร lose your dog <laughs> หรือว่า dog away ผมก็เลยคิดเอาเองว่ามันคงจะเป็นการล้อเลียนกันเกิดขึ้นในยุคนั้นนะว่าเวลาเห็นทหารอเมริกันก็จะล้อว่าเนี่ยพวกเนี้ยเสียหมาเสียหมาแล้วมันก็เป็นภาษาท้องถิ่นของเขาแล้วก็แปลกันมาเรื่อยๆจนถึงภูมิภาคเราแปลเป็นไทยว่าเสียหมาคนไทยก็เลยเอาไปใช้ว่าเวลาใครทำอะไรผิดพลาดเสียฟอร์มทำเรื่องเสื่อมเสียอย่างรุนแรงก็ด่าคนนั้นว่าเสียหมาแม่เล่าเรื่องนี้นะฮะแล้วนึกถึงเพลงนี้ครับเสียหมาอย่างงี้มันเสียหมาเอ้ยไม่ใช่นะมันเสียไหมของพี่หนุ่ย
เสียมาอย่างงี้มันเสียมา เจอคนก็อยากจะมุดลงดิน